สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล <laughs> กันเขียวกันข้างค่ะดูได้ตบมือ มาย้ำเข้ามาใกล้ๆ มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสันวันดี พี่เป้มีแนวทางตัวเลขงามๆประจำวันจันทร์ที่สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแนวทางลาวพัฒนาคณะกรรมการ ที่ได้ออกเลข ให้กับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนแล้วนะคะ ตอนนี้ เน้นย้ำนะคะว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็ถามเข้ามาว่าพี่เป้มีแนวทางของลาวพัฒนาหรือเปล่า ซึ่ง คนป่วงคือพี่เป้นะ เป็นไปบ่ได้ที่สิบ่มีตัวเลขในสายเลือดเนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้นะคะ อย่าไปถือสาอย่างพี่เป้เด้อ และเป็นไผที่เขามา บอกว่า มาดูพี่เป้แล้ว มาเบิ่งเจ้าแหละไร้สาระ อุ้ยช่องพี่เป้บ่มีสาระอย่างเด้อช่องพี่เป้น่ะไร้สาระช่องพี่เป้น่ะมีแต่แบบ ความบันเทิงนะคะ หรือว่าความเครียดวะ <laughs> ลาวพัฒนาขอให้พี่น้องโชคหมานกันสู่กูสู่คนนะคะ ในวันจันทร์ ซึ่ง เท่าที่สังเกต เลขลาวพัฒนาตอนนี้ มันมักมันมักมาแบบเด้งๆ คือแบบว่าถ้าสายรูดนี่ ถ้าแม่นไผที่แบบมีแบบสายรูดแม่นๆตัวหนึ่งนะรูดสิบเก้าประตู มันมักมาบนมาล่าง และหวังว่า สิออกเลขที่เฮาซื้อเด้อสำหรับวันจันทร์นี้นะคะ ของพี่เป้ได้ตามนี้จ้ะ เด่นศูนย์วิ่งศูนย์รูดศูนย์ เด่นศูนย์วิ่งศูนย์รูดศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด และศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด และศูนย์เก้า สำหรับแนวทางลาวพัฒนา มักกะตามบ่มักกะผ่านเด้อ พี่เป้ก็บ่ฮู้คือกันว่ามันสิออกหยัง ถ้าฮู้นี่รวยก่อนหมู่ บ่มานั่งหน้าประจิ้มประเจืออยู่แบบนี้ดอก และนะคะ ถ้ามีแนวทางตัวเลขสวยๆ ที่แบบว่าเฮ้ย เตะตาต้องใจเนี่ย เดี๋ยวพี่เป้จัดให้นะคะ อย่าลืมนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป ขอบพระคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย